กับข้าวมื้อนี้ก็เป็นเมนูที่ถูกปากคุณตาคุณยายมากๆ เลยค่ะทุกคน นั่นก็คือเมนูป่นกะปูเด้อจ้า โดนแล้วค่ะที่บ่ได้กินเมนูนี้นะคะ ล้างปูนาให้สะอาด เสร็จแล้วเอาไปต้ม ใส่น้ำปลาร้า ใส่บักขามเปียก เสร็จแล้วก็ใส่บักพริกดิบลงไปนำค่ะ ต้มปูนาสุกแล้วเอามาแกะขาออกค่ะ เสร็จแล้วก็เอาหม่องนี้มันออกนำนะคะ คุณยายพาเอิ้นว่าหำมันค่ะทุกคน แกะเอาแต่เนื้อมันแบบนี้จ้า ในกระดองของมันปุ๋ยก็บ่ถิ่มนะคะ ปุ๋ยสิเขี่ยเอานำค่ะ เห็นปูนาแบบนี้คึดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยเลยค่ะ สมัยนั้นปูมีแต่โตใหญ่ๆ เลยนะคะ ก้ามก็มีแต่ก้ามใหญ่ๆ ค่ะ ยามดำนาเนาะจ้า ไปพ้อกะปูนะคะ ก็สิเก็บเอาแต่ก้ามมันค่ะ โตมันก็บ่เอานะคะ เอาก้ามมันไปจี่จ้าพี่น้อง ก้ามใหญ่อีหลีนะคะ เนื้อมันก็แซ่บๆ จ้าทุกคน กระดองมันแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นกระดองใหญ่ๆ ค่ะ เฮาไปจี่เนาะจ้า หยอดน้ำปลาใส่จักหน่อยหนึ่งนะคะ เอาข้าวเหนียวจิ้มจ้าพี่น้อง โอ้ย แซ่บแฮงเด้อค่ะ ปุ๋ยละมักแฮงนะคะ คุมื้อนี้ปูนาบ่เห็นมีโตใหญ่เลยค่ะทุกคน มีแต่โตประมาณนี้แหละนะคะ ใหญ่บ่ทันคนกินเนาะจ้า แกะปูเสร็จแล้วก็เอามาตำใส่ครกเลยนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ แม่ก็บอกเลยนะคะ ว่าห้ามตำมักง่ายเด็ดขาดเลยจ้า ตำให้แหลกๆ ค่ะ หลังจากที่ตำละเอียดแล้วนะคะ ก็สิใส่พริกต้มลงไปเลยค่ะ พริกนี่ก็เป็นพริกใหม่นะคะ พ่อเพิ่นปลูกเองค่ะ ตอนนี้กำลังออกดอกออกหน่วยเลยนะคะ เก็บมาแต่นาเนาะจ้าทุกคน เห็นพริกหน่วยสีเขียวๆ แนวนี้ บางคนอาจจะคิดว่ามันบ่เผ็ดนะคะ แต่ที่จริงแล้วมันเผ็ดแฮงค่ะ เป็นบักพริกกะเหรี่ยงเนาะค่ะทุกคน รสชาติของเขาเผ็ดจัดจ้านอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตาสีสันของเขานะคะ จะดูบ่น่ากินเนาะค่ะ อาจจะบ่มีสีแดงนะคะ แต่ว่าปุ๋ยสิบอกว่ากลิ่นหอมของพริกเขียวเนี่ยค่ะ เขาสิให้ความแตกต่างจากพริกแดงอยู่เด้อจ้า เวลาเฮามาเฮ็ดกับข้าวนะคะ เป็นบางอย่างที่เหมาะกับพริกเขียวค่ะทุกคน นั่นก็คือป่นแบบนี้แหละนะคะ ปุ๋ยว่ากลิ่นมันจะหอมค่ะ เสร็จแล้วเฮาใส่น้ำปลาแดกที่เฮาต้มลงไปในปูเนาะจ้า หยอดน้ำปลาแดกลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยผงนัวค่ะ เฮ็ดป่นรอบนี้ก็คือจะบ่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะคะ เพราะว่าแม่บอกว่าแม่ใส่น้ำปลาแดกไว้หลายแล้วเนาะค่ะ รสชาติน่าจะพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมซอยลงไปเลยค่ะ เป็นต้นหอมกับผักชีนะคะ โคเล่ให้เข้ากันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ป่นกะปูมื้อนี้นะคะ น่ากินบ่จ้าพี่น้อง ถึงแม้ว่าสีสันของเขานะคะ จะบ่ได้มีสีแดง บ่ได้หน้าตาเป็นตาแซ่บปานนั้นนะคะ แต่ปุ๋ยสิบอกว่ารสชาติคือแซ่บแฮงนะคะ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ปุ๋ยบ่กินผักเลยนะคะ แม้กระทั่งป่นค่ะ แม่ใส่ผักชีลงไปในป่นติดคำข้าวขึ้นมาก็บ่ได้นะคะ ซิดถิ่มจ้า ย้านฮอดผักเด้อค่ะ จนกระทั่งใหญ่ขึ้นมานะคะ ปุ๋ยจั่งฮู้ว่า อ๋อ ใส่เข้าไปมันก็หอมดีนะคะทุกคน คิดอยากส้มจ้า ก็เลยตำบักม่วงมากินกับนำนะคะ มื้อนี้ผักของเฮาก็หลายคักจ้า มีทั้งผักสดนะคะ ลวกข่าก็มีค่ะ เขือบักแข้งก็มีค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คุณตาก็ยังเก็บผักหมมาแต่นานำค่ะ ก็เอามาลวกให้นะคะ ลวกผักหมแบบนี้เหมาะสำหรับกินกับป่นแบบนี้ล่ะค่ะทุกคน แซ่บแฮงนะคะ เข้ากันดีแฮงค่ะ มาเด้อจ้าทุกคน มากินข้าวแลงนำกันนะคะ เมนูมื้อนี้ก็ถูกปากคุณตาคุณยายแฮงค่ะ คุณตาก็กินข้าวเบิดไปหลายจานแฮงนะคะ จากที่บ่ได้กินป่นกะปูมาโดนค่ะ เพราะว่าตาคิดว่ามันบ่แซ่บเนาะจ้า แต่พอมามื้อนี้กินข้าวเบิดหลายขนาดนี้ สิบอกว่าบ่แซ่บก็บ่ได้แล้วนะคะ